ปิดรับสมัครแล้ว ค่ายสัตวแพทย์ทำหมัน เจาะลึกลงมือทำจริง วันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคม 2568 ถ้าสนใจสมัครสแกน QR Code ได้เลย มาสมัครกันเยอะๆนะครับ
ชื่อมิ้นนะคะ อายุตอนนี้ 18 ปีค่ะ
ชื่อสรันพรสุขทัศน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อออนอายุ 17 รู้สึกเปิดโลกมากเลยค่ะ ตื่นเต้นมากที่ได้เห็นที่ไม่เคยเห็นนะคะ เพราะว่าปกติก็จะศึกษาแค่ในหนังสือในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ได้มาเห็นของจริง ก็เลยตื่นเต้นมากค่ะ
ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆมากเลยค่ะ แล้วก็สนุกมาก ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้จับเครื่องมือจริง แล้วก็ได้ลองทำอะไรที่แบบไม่เคยทำค่ะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเรียนที่นี่สนุกมากเลยค่ะ อยากให้มาลองเรียนกันนะคะ คุ้มมาก สนุกมากๆค่ะค่ายนี้
อยากมากๆค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็กังวลนิดหน่อยว่าอาจจะไม่ใช่ทางหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาจริงๆก็รู้สึกชอบ
ได้จริง
ติดจริง MST MED
ต้อง